มแมน่นพนวมาก,กันปวกกันปวกกันปวกกันแม่งมันไม่มีกันทิง้งดี่ไร่ลีรับฮะอ่ต้น<อ>นี้มันปิดโนนเนาะนนนค่อยลงา<อ>เราหายในพุทธทางนั้นนะน้ำแดง ทักทายกับสบายดีและสวัสดีด้วพี่น้องเด้อเนาะเบิร์ตกุสูรสุคนพี่น้องเไยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของพะย่าแซนเนลและพี่น้องเด้อเนาะเอ้าพี่น้องเไยมาพอมาเจอกับพุกมะย่าในตอนนี้มาพี่น้องเไยเนาะพอดีทั้งพะยาวย่างมาเบิ่งโรงเรียนพี่น้องเไยเนาะมาเบิ่งทั้งแถวพอแล้วก่อนพอดีพะย่ามีเงินอยู่สองแสนพี่น้องไงเราเลือจากซื้อเกลือให้ทั้งสาวแตวเพื่อนแหละพี่น้องเไยเนาะอ่าแตมาเบิ่งนเรื่องเรื่องโรงเรียนพี่น้องเไยครับ

สบายดีสบายดีเลยเดินม ah! oh, ่สบายดีเนาะโอ้เป uh, ็นรถเป็นยังกันะจะจัดโมเทียนบอดโมเทียนบอดเออเครงเรียบร้อยแล้วป้อเลี้แล้เนาะเจ้าเป็นคู่ปะโอ้ี่นงอันตัวนั้นได้สีมากงบงระมาณไหนแ่ไา้มากเงียเงี้ยตัวแต่ล้วพนัล่เทแล้วถึงสีมากเนาะพอหนึ่ออะไรอดปอได้เลย สบายดีพ่อโอ้มาช่วยทางคู่เพื่นรักทั้งคู่มาขุดปีกันถังเนาะออืเมื่อจะถ่ายเนาะเจ้าเนาะคู่บัดบดสามนี่จะสองคนเนาะช่วยเพิ่นอนช่วยเกียกจักต้นนี่พ่อจากต้นสาห่าต้นเนาะนี่เอายวเป็นเป็นครั้งแรกแด้หนิเนาะที่ทั้ง thăng thăng cả đại soi đường thang anh bảo luôn liên được thêm thêm max luôn liên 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 khu liên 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 เก็บปหอเทียนหรับานเราไปรุ่นเน่เนาะเบ่งจากเบาะวันนี้พี่น้องไงโอ้ืมรถคนหาช่ไในกรุงยอพนอยู่จะได้พากันยูแล้วกันบอมมาุ่ยกะไรพากันยูอะไรเห็นอะไรจ้ะบอมีรถีบอม็นเนาะ ชอได้แต่หนังสือเด้เนาะบริเฮียนร้านนี้มาพี nah bueno, people, no. nice. ah, Google, uh, ่น้องเป็เทียนร้านหนังสือมาพี่น้องกันเนาะเรื่องแปลงรถบรเป็นเลยเนาะเอาบรบกวนเล้วสเมลเลอเนาะทั้งเอ้ยแต่ก็แม่เพื่อนพี่น้องกันเนาะสปาดีพี่น้องกันเนาะพี่น้องเลยทั้งพ่อว่าน้ำพองกอนก็ได้มาพุยกันก็ได้ถามเรื่องของเย็นก่อนพี่ตองเลยขึ้นห้องเย็นเนาะ อันนี้มาซอยกันหลาคนเลยเนาเนาอ่อยเปิดบา้าหอน่เพราะเป็นเป็นของส่วนรวมเน,ะน,นานะเต้องจัเก็นแล้วแตัวน,นี้มันเป็นโนนเนาะมันมคลอยลงมอ๋อเราว่าไดุ้ทางนั<อ>น,นน้ำแดงเฮ็ดไม่กนนะ็อหม่เลยเลยนาะบอกเหทยมาเพิ่แเนาะพรก็วไก่แก <onz> <etus> เ,เอที่กี้นะว่าีกี่อะไรว่าสีซสอมตัวนั้นเนาะโอวันนี้แหลกของว่าจะขายเทพพืชแบบชาวเปยยังมามาบึงบัดนี่เลยก็เทนเป็นอะไนองาะลทั้งคูกับทังผู้สร้างอีกะว่าแล้วบอกว่าเรื่องการสอมแชมบัดนี้เลยก็มาบึงเนว่ามันมันประกันนะสอมแชมได้อยู่แต่ว่ามันมประกันตายปีเลยว่ะอะไรกระดมพอ อันน uh, ่ะเซื้ออีกอ่าทีมงานเีย้องผมยว่าได้ตตัดสินใจเอาเาลงมาให้เนเาอืเจ้าก็สิได้มาเฮ็ดนําเพิ่นบ่องึก่อรืงหัน่าก็ยังบ่ได้ตัวนี้ครับเามีวไปเียกก่อนันว่าบ่มีก็ได้มาช่วยเอ๋อมันเป็นของส่วนรวมเนาะแม่นเรียกางานก่อนกเว้าแลคือเรียกเาจําเน แบง่งนะคือมันเองพัสดละเวลามาสวยเป็นกันแล้วจค่ะจนเมื่อะกินข้าวกินนั้นแล้วบ่อกินน้ำกินงานเพิ่นเพิ่นมาขำยองอืินอ๋อเจอหึงแล้วเออตอนเที่ยงคนแล้วหมูคู่กินบัดละบ่หมูคู่เจ้าน่ะเมื่อบรรล่ะเมื่อบดแล่ะพอมาช่วยกับมือของนอกอ่าอ่าอ่าอะไรข่าวอย่างนั้นคือแรงง่ายคือกันฮึมจะกินข่าวว่าจะกินบ่ละมเ่าแผลกระแหวะช่วยแหววคนแล้วอ,อ่นนนนามี <จะ S 1> ลักซีอออนอยู่ ซื้อรับซีนมากีว่าสิมานี่ยนะมาแบดเมื่อไปเลยชาวบ้านชื้อมาสู้กินวัดทุกคนนี่แหละพี่น้องกันเนาะมาแหวบบนว่าเออดินได้เขาพ่อเร่ยตามหน้าเวียงนั่นแหละพอทุกคนเบี้ยวของครัวตัวเป็นลักอ่ะที่นี่ยังเงียบเดินมอนิเมนบ้านเจ้าได้เนาะเอาหลักๆเนาะแต่ว่าขึ้นอยู่กับเพิ่นอยู่อ๋ออย่างหนึ่งก็ชือว่าเฮานี่เคยเพิ่นกระแมนมาเป็น ที่ในบ้านเนาะแม่มีสามหมู่บ้านมีแต่ป้าแต่ลุงมีแต่เอกย์แต่น้องคือคู่เนี่ยกะเฮากะห้องป้าลุงเพราะว่าง่ายยากทางเนี่ยทางเกาะพี่น้องทางเนี่ยอะไรก็แล้วกัมาซอยแน่มาเบิ่งแน่เพึ่นกับไปตายไปน้ำมาเลยมาช่วยกันมาจะไหนเพป็นมีความสามัคคี่นักแน่นขึ้นอีกเติ้มนะอ๋อเลยสี่ปอดจะดีใจเลย บัตตัวเองว่าเขาเที่ยวไปไทยเที่ยวมานคนางกัเขาดูต่แยดยดูไปดองเนาะปสาเนาะเมื่อพุ่นแล้วเรยวเมื่อกี้ข้าเขาก็เลยเด้อบหันก็เลยพี่ององเนาะดีมาสมาเบิ่งไปอาอกลยอกไปซื้อกับเขานะอยอะคนที่เราว้ปนนี้เนาะเมื่อว่นละพี่ป้องเาโ้วน้าสบายูบันนาวียเนนาวียขุบนีได้บ่อยนะ เออกะขุดมื้อนี้แหละคือคือมาถึงมืยังให้เรียบร้อยนี่ก็คือถึงแต่เช้าเพิ่นบ่แม่น9:00นพอมา7:00นอ๋อมาแถวเพิ่นแนะนําให้เพิ่นพอส่วนเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วย่านมันบ่แล้วพอบ่ครกะครอบครัวยังบ่ทันได้่อยงบปล่อยควายเก็บกู้ข้ากส่วนหลายกยังน้อยโดดพอดีมันอยากให้มันแล้วเลยว่ามื้อนี้ันเันตดเด้อโดดพอเพิ่นสวยเพิ่นโอเค้าไป่ายเ่นพ่นเด้อโดๆๆมากินข้าวกันบมีช อ่าพกต้นพี่ดองเลยเนาะซื้อข่ามาพอดีเยี่ยมไปซื้อปั่นพี่ดองเลยกับมี่กับผืนวัวไว้ป่านนี่แหละพี่ดองเลยเนาะการปรไดิษฐ์คำกันเลยเนาเอาเป็นยังษ์พี่ดองเลยเนาะกับเพื่อนกันถ้าเก้ดแล้วกลับมาให้ซื้อมาสู้สร้างแล้วก็สู้ทุกงานกินนี่แหละพี่ดองเลยเนาะเพื่อนตำรวจาโจกมาอ่าอนแล้วแต่ความสะดวกใช่ไหมพี่ดอเนาะแต่ว่า สร้างเคนจะเมื่อเบิดเลยโคตรเป็นยังเนาะทางนั่เปินะเมื่อเบิดพอเป็น,นยังสางเมื่อเบิดแล้วน้องพลมีแต่ส่วนน้องน้ำพลนั่งนังกินข้าวเนาะพ่อหมักดิบไม้เป็นลกพี่น้องก็หมักดิบใหม้ อา้าพี่น้องเลยเนาะโอ้กินข้าวเลยกินดีปะไม่อยากไม่อยากไรกันินแกงใหม่จะกินกินนี่โอ้พี่น้องเลยเบสบายดีน้องเนะาะไม่อยากข้าวอยากน้ำบ่เอา้าจับไปให้เลยสิเอา้าโอ้ดีให้ซื้อ ซื้อ <tamam> ข่ามามิตาวาเราได้ไวซื้อไปให้ทั้งทางเพ่เมื่อวันไยไงแล้มิาวเป็นยังไงมิวารนี่ก็ได้ท่านเรนี่นะพอนะยามาเจ้าจะพากากเมื่อเนาะด้ยๆเข้าเแบงให้ก็ได้เลยเถิดเด้ คมเลยเข่าเลยตนี้กินน้าต้มวนาะถันอยอะลิตผักปลกูกยังกำลังใส่ไม่หนึ่งมเทเพลา่ะเยอะเกมียเเถดละพอุดหนึ่งหาที่พัเนาะต่ว่าตู้รอไปใช่ใช่ตู้พนยังออกไปนะรับอนี ใช่น้องน้ำผลไปตุ๊กข้าแรงกนล่ะเด้อเนาะรับชีสน้ำต้มนี่บ่ให้<ด> <laughs> ลเลยมาจะทำอะไรน้กกัน

น้ำซีนเข้าอ๋อซีนึงเท่าโอ้โอเคจ้ะสบายดีกันเด้อเราเราเราคิดยังไงชิอเข้าไปกินตอนแรกเขาก็ได้เนะเาะน้ำผึ่งน้ำต้มน้องเอาผลมาได้ใช่ไมมากินต้องกันก็ได้นเนาะไงตอนแรกอันนี้ยังอิ่มอยู่เนะเาะยังอิม่มเรียบร้อยคิดย,ยังไงยังไม่ค่อยหิวเป็นไง นี่ใอยู่ทึ่งเงือนบ่อลูกเจ้าไปใช่ใช่ลูกลูกก็ไปบ่มียัางไงานีน่นะออข้าวปูกบ่อบ่อเป็นข้าวเจ้าทีว่าเืออยู่อ๋อเข่าทีว่านั่นบอ่ออเอามาตียอบ,ออบ,บอน่นนะมันได้เดียวเน,ะนาะได้ยี่บ่สอบหนึ่งนี่มหอดอเนาะสอบเพียงไเจ้าไ่ด้พัดบอ่อพัดเข่าเป็นยี่ว่าเจ้า แตกว่เด้อไกลจิงม่รู้จะไปไนาะเกาไม่มาเรียกขึ้นมา อนี่อย่างนี้เนาะคิดอะไรแบบร่างเริ่มตะกี้เละเลยคิดอะไรอันนี้เขาดิบด้วยเขาดิบผสมเขาเนาะเขาดิบลายคิดอะไรเนาะโอ้เข่านะเจ้าไว้ทั้งเพื่อนบ่ตอนนี้อืมมาได้เรื่องดินเละเรื่องดินเห็นอะไรเรื่องดินเพื่อนดินซานดินเอาเข่าเพื่อนเขาซานเปิดมาเลยอะไร ตอนไมืออื่นมาเอาอืมอืมเพื่อเป็นมืออื่นจีเออถ้ากินข้าวแกงต้องไม่กันต้องกันม้อโดยดยเพื่อนเนาเป็นอดไรู้เลือดอยู่บ่ช่วงกินบางแรงกินช่วงตัวเศร้ากินเลือดอยู่บ่ อันังเรียนกีนี่ปินนตะโตกใจอยู่บ่อ,อันเล่าว่าป็นนยังยากกับเจ้าอยู่บ่กัเปนเน้าไเนาะอ้าเพราะว่ากับผิดเห้ยากเนาะพี่ออ้องเนาะกากันเนก็บได้บอาเนี่น้องไงเนาะของนราลำพนนี่พวให้มีปัญหากันเด้อกับกับสเตียวนะ หนมีปัญหามัมีปัญหาคือกันแบบนั้นเลเนาะมันคิอกมกันหมได้มพ่พื้นกันแช่เซียวยี่น้องกับสีไปบ่เราพังอยบ่บ่ีเพราะว่าบยานาะบยาเนาอันบยาเนาะบริญินเราบิญนยินได้หรืไทไมบอกคิดบ่ เราเกิดชีวบบังได้คิดกันได้พี่น้อง,งเลยเนาะก็คือก็ทางทีมงานใส่สร่มเลยพี่น้องเลยบางอย่าเนาะก็ท <c oughs> ี่อยากให้ในนั้นเราบัดคล้ายๆเสียงหลังตงึตงตงึงตึงตึงในทีมงานนะนะพี่น้องเลยมันก็เลยเอาก็เลยแบบอยากให้อีกนินึงนะ <c oughs> ก็ยาเพิ่น้อกพี่น้องเลยเนาะท <c oughs> ่านจบได้พี่น้องเลยทั้งบม่เตียงมาที่นีใส่ท่อนก,มก้มอีก <c oughs> น้องน้ำฝนก็ตกใจแล้วเนาะโม <ฮะ S 1> เคยเห็นบ่ไ่เคย <c oughs> น้องน้ำฝนยังบ่เคยเห็นอารมุ่ใช่ไหมทีรักใช่ไหให้ได้แต่ความม่วนเดียวเถอข้าวเจ้าคิดจะได้ไปปลูกข้าวเจ้ากาพอดีกะมันบ่พอตอนนั้น แดีวพอดีมีกาเพิ่นเรืออยู่เพิ่นว่าเป็นข้าวเจ้าก็เลยเห็นว่าบนน้องหันมันมันว่างอยู่ก็เลยเอามาดำใส่อ๋อกาขอเพิ่นมาบ่าโดยาสาม,มารถสาม,มารถบ่หนิเพราะสามารถออกหลอกออกคนไล่พี่น้องเลยเข่าของรถสามารถกล้าหนิเรี่น้องเไยเออเขา่าเขา่าดำกับนี Hoa cầm có mi nào bóng bên nào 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 nào bên nào bên bên nào bên nào cay nào bên nào bên rồi bên nào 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 เอามาลองเที่ยวเจ้าเอาสางว่าแท้แต่ตอนนั้นมันมีไก่ผูกอยู่ไก่น้องมีอยู่ไก่ผูกแล้วมันมามันติดอ๋อไก่ผูกเสียหลังจากม่ไต้ไก่ผูกแล้ไปติดไก่เมย์อันนี้ไก่เมย์มาติดไก่ผูกว่ก็มันนั้มาหาไก่ผูกกอ้มาอยู่นี่มานอนนี่กัไก่ผูกเสียกะมันก็นอนนี่เลยอื ไก่ขึนมีอยู่สองตัวก่ก่ผูหไก่เมไก่ไก่เมตัวนึงไก่ผูตัวหนึงโอ้ตอนนั้นก็ไล่เหมันนี่เล่ๆเนาะอันี้จะจะจะช่วยหาไว้นี่ไว้มว้นี่เล่นเนาะพอมันไหวพออไรได้ไก่ไก่ชิงวิแล้วหายบ่คนเอาบ่ ใส่เมลบุญพิ่นซือมาให้เออใส่ได้บ่พเทิดเอาไว้ในตารางเฮื่อนหายฉันออมี่พวกคนกีฬากงใช่บัดช่มไม่กันซันกันซินสมัยหทรศัพทัไม่ที่ไม่ขึ้นบ่หายใชไม่กันเพิ่นเอาไปกระใสบาเป็นเก่าคนเอาวลองป้าช่วงับบ้างอือโทรศั์ไม่กัป้าอยู่ในบังเทือกเอยระวังเลยที่ ปะกาัคล้ายๆว่าเฮาย่างกลายไปกลายมาอยู่ยเนาะเฮาย่างเบียนไปเบียนมาเพิ่งกับพวกแกเนาะเพิ่งกับพวกอย่างไรกักนเนาะ,ะมึงเื่อกิดเป็นเป็นการล่องใจกับมี่เนาะล่ะอ,ะลองใจว่าไฟสีซื่อชัดพี่น้อง,งเลยเนาะเราได้ได้พี่น้องเลยในการล่องใจเฮามันมีลายแบบได้พี่น้องเลยเนาะล่องใจคนเลยคือโทรศัพท์มวยเย้ากระเป๋ามวยเย้าอี่เอาเลยได้พี่น้องเถื่อถิ่มคนข้ามยังไม่เอาวะ กิ่มเนอรอแถเ,เินเลยครับคนฮามันต้องซื้อสัตว์ต่อกันลนะคือว่าได้เป็นไม้เจอก็เป็นไม้ส็ซับเป็นไม้กันสั้นสียาวาลืมก็ทำาคออนคจะไปก็อยากคนจนะไปียปังไงนะถั้าลราใส่คุดหัวเนาะนค,คนอยังจะไปหาเราอยู่คุดไว้แต่ทั้งนี้แล้วเนี่ย พุทธุนีล้ากะ็ทั้งนั้นทั้งซอยกันก็ได้ก็บน,นะน,น่องเตียวนะทางน้องน้องเตี้วนะเพราะว่าเป็นเป็นละพวงเปินส่วนทั้งนี้นี่เอาไว้ก่อนก็ได้หรือว่าคุณเจ้าจะคุดไปก็ได้จับเอามาฝังไว้ละพวงหนึ่งละพวหนึ่งก็ได้จำให้มันเป็นแบบเลยหลักหนึ่งเพราะว่าทั้งนี้เนี่ยย่านมาลดล่างเขายิงขีเข่านยากนะ แม่ด้สอบไม่นอดขอนาเราประมาณถ้าเป็นเองขึนาเกัประมาณ3อ,อ๋อสมพลายเนาะใแล้วซ้หอือมันเป็นนองเห็นเอือือจะจะพี่น้องเลยนะ อ่ะสาเดี๋ยวไปเบิ่งลรักขั้วรักเคก่อนพี่น้องเลยดำเนินการต่อเรื่องลักเคขั้วเคเท่าลำผลปีพี่น้องเลยบอกให้น้องสนคอเฮ็ดไปเนาะอ่าเราต้องพ้าของฮีดเอกพี่น้องเลยเฮ็ดแต่มเมือเอาเบียร์เข้าสกปรายอันเบียร์เข้ารลายพี่น้องเลยเนาะอ๋อสายพี่น้องเลยเก็บเงี้ยวกรับไปเบิ่งก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดกุศุ์คนและพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปของเมียวคือเก่าคือเดิมเนาะยังไงนะ ไปผสมปูนก่อนใช่ที่ถอดีะไอผู้อาวุโสลงโตลงโตระบ่สี e ่แพะกันถมบ่ป right ่ะซาวพี่น้องเลยมีแต่เขาจบคลิปที่คลิปไปเพียงจำหนี้เนาะไปเบิ่งเกลือก่อนพี่น้องเลยเนาะยังบบเปื่อยอย่างนี้ยังโลกอยู่เนาะยังขาวอยู่พี่น้องเลยเออบบเปื่อยเนาะพี่น้องอย่างเนี้ย เต็มอยู่เนาะเกลือเดี๋อวเลยเอ้าโอเคศาสตพี่น้องเลยเนาะสำหรับเกลือนี่กับเบญ่าถามเบิงพี่เงน้องหลายผู้หลายคนพี่น้องเลยเนาะดึงเกลือ FC เพิ่นกะว่าผ่านย่องมาหลายดึงเกลือนี่การเพิ่นว่ากันปวกกันปวกกันปวกกันแมงมันแม่งมีกันชิงดี่ไร่ลี่รับ อ่าวโอเคสหี่น้องไงขอบุญขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้มายาวขอจบคลิปไปคลิปไปเช่นนี้เจอกันในคลิปหน้าฮะอามาเต้น้ำเอื่อยเจดีอยู่ทางโนวีกันพวกบ่อนี่ยนะแม่นเราว่ากันพวกบวกกันพวกมิงอดกันมดกันแมงเราอะคอยยังสีบ่วห้อยเชื้อเราเพื่อนคอยอยู่นี่ เพราะว่าเพื่อนค่อยปวกขึ้นเลยนะเออลองเบิเนนึงสไปดีปวกขึ้นเต็มอยู่เต็มประตูค่ะลออดองมึงเด้อเล่า,ลา,าจะได้ซูดออกคะแนนมามันกันได้ดีดสิเอาไปเลยเคยกเสี่ยวเมือ่อให้กันได้นี่สิเมื่อเห็ดที่กันได้มืออ,อ,นนมอันเจืเอเมื่อนี่เจือเมื่อแม่นมันน้ำมันเสียหายนะแม่นข้อเกลือเบ้าความจริงกับเราได้ราคากับยอมเย้าพี่น้องเงินเนาะ พอฟังเนาะแน่นสักสองถุงนี่ก็บสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งสิบสี่พันหรือว่าประมาณนี้คือของชาวเตียวนี่ทั้งเกย์พนัททั้งสี่บ้านให้อีกอยู่ด้นี่ชุ่มใจสิ่พันกันที่ยังนี่สี่พันเท่าพ่อคือเก่าแล้วอันเก่าบ่มิติลงโตัวเลยเน้่มิติลงโตแล้วเหยียดหัวแล้วเลย

ยั่ไม่ย่าโบอิมมาดีเด้อเนาะมาดิซื้อแบบโบต้องลาบเองเลยเหมือนนี่ทำเร็จรูปบอทำเร็จรูปมาเลยเหมือนนี่สบายไม่ยังไงเนาะบ่เอาบ่เครื่องจริงเด้อขอไว้ช <and> ื่อไว้ยันเกิดเหตุการณ์ก็ขาดเหตุการณ์นี่เลยตอนน้องช้บ่ันนัอยู่ในห้องช้าคอยไว้ชื่อลาบซีนงน่ะมาให้ทล้วพอสร้างเพป่นมาร่วมกันกินนั่นแหละแต่ว่าวันนี้สร้างสร้างนที่เป็นคงเขึงยวงคำเฮียนน่ะเห็นยังนะ dùng hầm nhiên là phân phương... mưa bắt lèo cái đây không phải chỉ đến mặt hoa thân gây phần cả ở à, tôi không sẽ luộc và sẵn <cười> <cười> đó, đó, cả, là nó nhảy bắt nó nhả cái hôn lắm không nó chín bắt là phát cái nhẹ bắt tu là bố phông nữa nó tệ chứ คือบอใส่เกนอไม่ใช่ืหนี่ะจะไปเอาขี้ทานนี่ไม่ใส่อ๋อเ่ายง่ายง่ายจะได้ใส่โอ้ยใส่ผักใ,ใ,ใ,ใส่เจลียแแล้วเนาะเอามาใส่เจลี่ยแล้วแล้นะ,ะลลนะพี่้องเลยนะเนาะผักแพลวส่วกบส่วไกคักได้พี่้องเลย เมื่อคืนนี่ผู้หญิงไข้เราเพิ่งติดว่าขอยจับดึงเอาเลยว่าเอาไปเสียต้มเลยอ่าโอเคสัตย์ส,สแต้วเนาะไปลองเัยเดียเด๋ยวเจอกันใคนคะลิปน่ะไปลองเัยเนาะเอาไปลองเัยสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอขอ,ขอบคุณขอบคุณทางอา่าทางเอื้อยอยู่ทางโนเว่กูเดี๋ยวไปลองเัยเนาะที่เพิ่นมีน,น้ำจิตงจำใจชื่อ เขากำนัมสู่ทั้งทีมงานกินแล้วก็ให้ทั้งผอสร้างคนมากินนะ้ำพี่น,องงน้อ,นนองเลยเนาะเอาบาเป็นอย่างพี่น้องเลยต้องขอบคุณขอบคุณนะน้องท่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทางเอสทีคนพี่น้องเนาะสฉหรับคลิปนี้วนันหยาขอจบคลิปไปคลิปไปเพียงเท่านี้เจอกันใคนคะลิปหน้าสวัสดีพี่น้อง